กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะฮะคุณผู้ชมมาอยู่กับเจ้าไฟหน้ากระพริบกระพริบกระพริบ <laughs> นี่ถ้าบางท่านนะมองดูขนาดนี้นี่น่าจะเดากันออกแล้วว่าเป็นเกรดตัวอะไร นะฮะ S ไม่ใช่แน่นะครับ L อาจจะใช่แต่ Z ก็ไม่ใช่แน่นะฮะฉะนั้นก็ต้องเป็น L นั่นแหละนะฮะซึ่งคันนี้นะครับเป็นเกรดตัว L นะฮะคุณผู้ชมนี่ดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโคมไฟหน้าแล้วก็มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราไม่สังเกตที่ไฟนะกระจังหน้าเนี่ยแยกไม่ออกเลย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้กระจังหน้าเขาจะทำมาโทนสีเดียวกันหมดละ นะครับโทนสีก็จะคล้ายๆกันก็อ่ะอย่างสมมติถ้าเรามองเป็นตัว Z เนี่ยถ้าสมมติไฟเปลี่ยนไฟหน้านะเป็นไฟ แอล อี ดี เออโทษทีเปลี่ยนไฟหมอกเป็น แอล อี ดี เนี่ยมองเป็นตัว Z ได้เลยนะครับเพราะ กระจังหน้าเหมือนกันโทนไฟหน้าเหมือนกันอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเกรด L นะครับราคารถ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทคันนี้เป็น ยูโร สี่ นะครับยูโร สี่ คืออะไรคำว่ายูโรคือมาตรฐานไอเสีย มาตรฐานไอเสียยูโร สี่ ยูโร ห้า นะครับโดยยิ่งยูโรเยอะๆขึ้นนะครับก็จะลดมลพิษลงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะปล่อยมลพิษน้อยลงนะครับโดยต้องผ่านนะครับ เกี่ยวกับอะไรนะกระทรวงอะไรผมจำไม่ได้นี่แหละ <laughs> สักอย่างหนึ่งนะครับโดยขนส่งก็จะเป็นคนคอยตรวจนะครับเวลาที่เราเขามีมาตรการใหม่มาเราก็ต้องปรับรถตามนะครับเพื่อให้มันลดขึ้นเรื่อยๆตามมาตรการที่ กฎหมายกำหนดมานะครับ คันนี้ครับ ใส่แม็กจัดทรงเรียบร้อยนะครับใส่แม็กจัดทรงเรียบร้อยลูกค้าเน้นเป็นสเต็ปใช้งานนะครับคันนี้ก็โหลดหน้าหน้านิ้วครึ่งหลังสามประมาณหน้าสองหลังสามประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมดูสวยไหม นะครับลูกค้านะครับไปดูคลิปหนึ่งของเซลต้นในช่อง YouTube นี่แหละนะลูกค้าก็เลยบอกว่าเซลต้นครับผมอยากได้แบบคันนี้นะครับซึ่งใช้ยางเป็นเบอร์ สองห้าห้าทับห้าสิบ นะครับ สองห้าห้าทับห้าสิบ นะครับโดยใช้แม็กเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับจริงๆลูกค้าเนี่ยท่านนี้ไม่ได้ fix มาว่าแม็กหน้าแม็กหลังเนี่ยจะกว้างเท่าไหร่อะไรยังไงผมก็เลยเป็นคน fix ให้เองเลย <laughs> เป็น เก้าจุดห้า ทั้งสี่วงนะครับเพื่อไม่ให้ล้อหลังเนี่ยมันมันล้นเยอะนะครับเพราะว่าแม็ก ที อี สามเจ็ด ตัวนี้พอเป็น เก้าจุดห้า เนี่ยมันจะมีความล้นอยู่ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ มันจะมีความล้นอยู่เห็นไหม นะครับฉะนั้นถ้าเกิดผมใส่ สิบจุดห้า ให้ลูกค้าเนี่ย มันก็จะล้นเยอะขึ้นไปอีกนะครับมากกว่าด้านหน้าผมก็เลยใส่เป็น เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อแล้วก็เวลาที่สลับยางหน้ายางหลังเนี่ยล้อหน้าล้อหลังนะฮะลูกค้าก็ไม่ต้องถอดยางด้วยโยกล้อสลับได้เลยนะครับผมก็เลยมองว่าอาจอย่างเงี้ยน่าจะโอเคกว่าผมก็เลยใส่เป็น เก้าจุดห้า ให้เลยทั้งสี่ล้อส่วนตัวน็อตครอบดุมครอบดิสนะครับลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลือกสีเองนะครับก็เข้ากับตัวก้านล้อแม็กที่เป็นหยอดแดงนะครับแล้วก็คันนี้เป็นยาง Lenso นะครับเบอร์ สองห้าห้าห้าสิบ นะครับตัวฟีนิกซ์รุ่นยางของเขานะครับนี่ ตัว L นะครับเขาจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งเขาจะได้ตัวไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับจานล้อมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ติดกันสาดนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยทั้งหมดนะครับพร้อมใช้งานแล้วคันนี้นะครับวันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยวันที่สิบเก้านะครับลูกค้ารับวันที่ยี่สิบนะครับก็มาถ่ายคลิปทำความสะอาดเรียบร้อยให้ทั้งหมดนะครับก่อนออกหนึ่งวันนะครับด้านหลังนะครับล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะครับข้างหน้าเป็นดิสเบรกผมจะบอกอย่างนะในรถอีซูซุปัจจุบันเนี่ยนะครับมีเบรก เอ บี เอส มาให้หมดแล้วทุกรุ่นนะครับอย่างอันนี้เป็นตัว L เนี่ยข้างหน้าเป็นดิสเบรกก็เป็นเบรก เอ บี เอส มาให้มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกในตัวนะครับตัว S ก็เริ่มให้มาแบบนี้เหมือนกันฉะนั้นนะครับเกรดรถของ Isuzu ตอนนี้ค่อนข้างที่จะให้ความปลอดภัยมาเหมือนกันทั้งหมดนะครับต่างแค่ออปชั่นครับว่าท่านอยากได้ไฟหน้าแบบไหนนะครับภายในแบบไหนนะครับเท่านั้นเองนะฮะไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นไฟท้ายแบบตัวใหม่ละนะครับที่เวลาเราขับรถตอนคืนเนี่ยก็จะเห็นเป็นคล้ายๆเหมือนปีกนกนะฮะเป็นปีกนกสองข้างเวลาเหยียบไฟเบรกนะครับข้างบนก็จะเข้มขึ้นนะครับเวลาเหยียบไฟเบรกข้างบนจะเข้มขึ้นนะนะครับแล้วก็กันชนท้ายคันนี้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้สั่งถอดออกนะครับเราก็เลยไม่ได้ถอดออกให้ลูกค้าเนาะเผื่อลูกค้าเอาไปใช้งานจะต้องเหยียบขึ้นอะไรพวกนี้นะครับตัวมือเปิดท้ายนะครับมีกล้องมองหลังมาให้นะครับมีกล้องให้ตั้งแต่ตัว S แล้วนะแนวรถ Isuzu เนี่ย S L Z นะครับมีเออโทษทีผู้ชมเมื่อกี้ผมบอกผิดตัวแคปเนี่ยไม่มีตัว Z แล้วนะนะครับไม่มีตัว Z แล้วนะต้องเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยถึงจะมีตัว Z ฉะนั้นถ้ามองเปรียบเทียบเมื่อกี้ตอนต้นคลิปที่เซลล์ต้นบอกเรื่องกระจังหน้าก็เปรียบเสมือนว่าเป็นสี่ประตูนะครับนะไม่ใช่แคปนะเพราะแคปไม่มีตัว Z แล้วนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีมาให้นะแล้วก็มาดูภายในกันนะครับสำหรับภายในเกรดตัว L เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นภายในที่นะครับให้ความครบเบื้องต้นในการใช้งานความสะดวกสบายมาเบื้องต้นแล้วอย่างเช่นอันดับแรกครับกุญแจรีโมทนะฮะเกรด L มีมาให้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟเลี้ยวก่อนนะเกรด L มีมาให้นะครับมีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยให้นะฮะแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับพร้อมกล้องถอยอันนี้ผมต่อ Apple CarPlay เอาไว้ผมก็เลยมาถ่ายให้ดูเพราะว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อ Apple CarPlay เนี่ยต้องบอกว่าในจอรถปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ตัวตอนเดียวไปยังสี่ประตูตัวท็อปนะฮะตัว M เนี่ยไม่มีระบบแผนที่นำทางมาให้ในตัวเครื่องแล้วนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android Auto หรือ Apple CarPlay แบบไร้สายนะฮะเราสามารถใช้เมนู ตัวนั้นนะครับในการใช้แผนที่นำทางได้ หรือเปิดจากโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เขาก็จะทำการนำทางไปให้เรานะครับ และอีกอย่างหนึ่งข้อดีนะ โทรศัพท์เราจะมีการอัปเดตตลอดเวลาฉะนั้นค่อนข้างที่จะแม่นมากๆในการใช้แผนที่นำทางนะครับ ก็ต้องใช้ความชำนาญด้วยนะ เพราะว่าบางทีเราเลือกไปมันมีหลายเส้นทางนะ ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยครับ เมื่อกี้กล้องมองถอยอยู่ข้างหลังนี่เข้าเกียร์ถอยก็รุ่นนี้มีเส้นกะระยะให้นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ หก เกียร์แต่เกรดตัว L ปัจจุบันเขามีเกียร์ออโต้แล้วนะครับ เก๊ะใส่ของบนล่างมีมาเรียบร้อยนะครับ แผงประตูตัดสีบอลอะไรพวกนี้มาให้ทำให้ดูโทนสว่างดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ รุ่นนี้นะครับถ้าสังเกตนะภายในเนี่ยจะเป็นสี two-tone ครึ่งบนนะครับจะเป็นออกสีสีขาวเทาๆนะครับ ส่วนครึ่งข้างล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของสีดำนะครับ ก็จะมาเป็นสี two-tone แบบนี้นะสำหรับรุ่นนี้จะไม่ได้ดำไปทั้งหมดเลยนะครับ มีกระจกไล่ฝ้ามาให้ด้านหลังนะครับ เบาะแคปอันนี้เราติดตั้งให้เพิ่มเติมจากโรงงานมาเนี่ยจะบอกงี้นะครับ จากโรงงานมาเนี่ยไม่มีเบาะแคปมาให้นะครับ หลายๆท่านบางทีมาซื้อรถกับเซลต้นเซลต้นบอกว่าเดี๋ยวผมแถมเบาะแคปให้ด้วยฮะเซลต้นเบาะแทบเบาะแคปมันมีมาไม่ใช่แล้วทำไมต้องแถมจริงๆแล้วนะครับเบาะแคปไม่ได้มีมาให้ เหมือนช่วงนั้นที่มีกฎหมายเรื่องไม่ให้นั่งแคปอะครับ ผมก็ว่าน่าจะเป็นเหตุเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่เขาไม่ได้ใส่เบาะแคปมาให้จากโรงงานนะครับ เราก็เลยมาใส่ให้ทีหลัง ฉะนั้นเบาะตัวหน้าหรือภายในจุดอื่นๆเนี่ยไม่ว่าเราจะซื้อรถที่ไหนนะครับ โชว์รูมที่ไหนจะเหมือนกัน แต่เบาะแคปเนี่ยจะไม่เหมือนนะครับ น้อยมากที่จะเหมือนเพราะว่าอะไรไหมฮะจังหวัดนี้ก็อาจจะใช้งานของบริษัทนี้ที่รับผลิตเบาะแคป จังหวัดหนึ่งก็จะใช้งานอีกบริษัทหนึ่งฉะนั้นอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกที่นะครับ อันนี้เป็นของที่เราติดตั้งให้เพิ่มนะนะครับ นี่นะครับ สวยไหมฮะสำหรับคันนี้นะครับ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แคปเปิดได้นั่งสบายขึ้นลงสะดวกนะครับรถตัวตัวสูงมาตรฐานหรือตัวเตี้ยเนี่ยความสูงก็ขึ้นลงสะดวกนะครับ ไม่ได้ขึ้นยากมากมายนะ ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับ ใครสนใจก็ทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชได้เลยรูปโปรไฟล์เป็นเสื้อสีเทานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซลต้นลาไปก่อน สวัสดีครับผม